สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางช่องสวนครัวก็มีเมนูอาหารจานเดียวจานด่วนมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายไม่ยุ่งยากนะคะ วัตถุดิบก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปค่ะ โดยเมนูที่เราจะชวนเพื่อนๆมาทำในวันนี้นะคะ ก็คือมาม่าคาโบนาร่าค่ะ วัตถุดิบที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ วันนี้เราใช้เป็นแบบแพ็คใหญ่นะคะ ก็คือซองเขาจะใหญ่หน่อยค่ะ 1 ห่อ นมสด 200 ml ค่ะ วิปปิ้งครีม 150 ml ค่ะ เนื้อสัตว์เราจะใช้เป็นเนื้ออะไรก็ได้นะคะ วันนี้เราเลือกใช้เป็นหมู 3 ชั้น 100 กรัมค่ะ ผงปรุงรสของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป 1 ซองค่ะ แล้วก็สุดท้ายชีส 40 กรัมค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วนะคะ เราก็จะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากนำเนื้อสัตว์มาผัดนะคะ โดยวันนี้เราใช้เป็นหมู 3 ชั้นเนี่ย เราจะไม่ใส่น้ำมันลงไปในกระทะเลยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าหมูจะเริ่มสุกแล้วก็จะมีน้ำมันออกมาเล็กน้อยค่ะ เมื่อผัดจนหมูเริ่มสุกแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่นมสดแล้วก็วิปปิ้งครีมลงไปค่ะ คนให้ส่วนผสมทั้งสองอย่างนี้เดือดดีนะคะ เมื่อตัวครีมของเราเดือดดีแล้วเนี่ย จากนั้นเราถึงค่อยใส่ตัวผงปรุงรสของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลงไปค่ะ วันนี้เราใช้เป็นรสต้มยำนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีค่ะ ตั้งทิ้งไว้จนครีมของเราเดือดอีกหนึ่งครั้งค่ะ เมื่อซอสครีมของเราเดือดดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลงไปค่ะ ตั้งไฟไปเรื่อยๆ คอยคนคอยผัดเขานะคะ จนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเราเนี่ยเริ่มจะสุกค่ะ เมื่อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเริ่มสุกดีนะคะ จากนั้นเราก็จะผัดให้เขาเข้ากัน และสุดท้ายเราก็จะใส่ชีสลงไปค่ะ จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆใช้เป็นพาร์เมซานชีสก็จะอร่อยกว่านี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราเลือกวัตถุดิบที่เราสามารถหาซื้อได้ในเซเว่นค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนชีสละลายดีนะคะ จากนั้นก็ปิดไฟแล้วก็นำไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูมาม่าคาโบนาร่าของเราในวันนี้ เป็นเมนูอาหารที่ทำง่ายแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่มีเวลาน้อยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องของเราลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ